สวัสดีค่ะ เจน SIC นะคะ พบกับเจนในช่วง SIC Good Story ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดหนองคาย กับร้าน Rose House นะคะ สวัสดีค่ะ เราก็มาอยู่กับเจ้าของร้านของร้าน Rose House นะคะ น้องมุกนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก็วันนี้เรามาไกลนะคะ มาถึงหนองคายเลย จะมาถามคำถามยอดฮิตที่ทุกคนอยากรู้มากนะคะ ก็คืออุปกรณ์หน้าบาร์ที่ร้านราคาเท่าไหร่คะประมาณ
อุปกรณ์หน้าบาร์นะคะ
ใช่
รวมทุกอย่างเครื่องบดเครื่องชงอุปกรณ์ต่างๆ
ใช่ ใช่
ประมาณ600,000ค่ะ
ประมาณ600,000 บาทแล้วก็ร้านในสเกลระดับเนี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือถ้าคนที่เขาอยากจะลงทุนเปิดร้านบ้าง
ค่ะ
น้องมุกลงทุนไปทั้งหมดเท่าไหร่คะ
ของมุกลงทุนไปประมาณ2 ล้านค่ะ
2 ล้านก็จะเป็นโซน
รวม โซนคาเฟ่ข้างล่างใช่ค่ะ
ด้านล่าง ตกแต่งทั้งหมด
ใช่ค่ะรวมเฟอร์นิเจอร์
เฟอร์นิเจอร์ แล้วก็คำถามที่จะต้องถามทุกร้านเมื่อมาถึง
ค่ะ
House Blend ของที่เนี่ยค่ะ ใช้ Taste Note อะไร
ใช้เป็นสองตัวค่ะ ตัวแรกจะเป็นโทน fruity ค่ะจะออกเป็นราสเบอร์รี่แต่ว่าไม่ได้
ราสเบอร์รี่
fruity แบบจ๋า
จ้า
แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะใช้เป็นโทนช็อกโกแลต nutty ค่ะ
ช็อกโกแลต nutty ก็จะเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ถั่วๆหน่อยคนชอบกินแบบอารมณ์แบบคั่วเข้มๆหน่อย
ใช่ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้เข้มมาก
ใช่ค่ะ ใช่
ที่ Rose House นะคะ ไม่ได้เป็นแค่คาเฟ่ specialty นะคะ แต่ข้างบนนะคะ เป็นห้องพักมีถึง 10 ห้องเลยนะคะเดี๋ยวจะถามน้องมุ้ยเนี่ยว่าแบบไอเดียแบบในการทำห้องพักร่วมกับคาเฟ่ด้านล่างที่เป็น specialty เนี่ยเริ่มต้นจากอะไร
เริ่มเริ่มต้นนะคะคือหนองคายค่ะแต่ก่อนก็เป็นเหมือนแบบเมืองท่องเที่ยวอย่างเงี้ยค่ะคือด้วยความที่หนองคายติดฝั่งลาวเวลาคนมาเที่ยวลาวเขาก็จะแวะมาเที่ยวหนองคายอย่างเงี้ยค่ะแล้ว บ้านเรามีที่ติดริมโขง แล้วมันเป็นตึกเก่าคราวนี้ก็อยากใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยค่ะก็เลยเอามา renovate ใหม่ทำเป็นห้องพัก ค่ะแล้วก็อยากให้หนองคายอะมีร้านกาแฟดีๆเพิ่มขึ้นค่ะก็เลยแบบ อยากทำห้องพัก ด้วยแล้วก็ทำร้านกาแฟให้แขกที่มาพักได้ชิมกาแฟอย่างงี้ด้วยค่ะ
กาแฟค่อนข้างดีเลยค่ะ แล้วก็
ใช่ค่ะ
วิวของทางร้านด้านหน้าก็จะแบบเป็นน้ำโขงเลยนะคะ เดินไปถ่ายรูปได้เลย
ค่ะ
ค่อนข้างดีจริงๆค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วงนี้ก็อากาศดีค่ะ
เดี๋ยว เราต้องไปพักกินอาหารเช้าแล้วค่ะ ที่นี่นะคะ ห้องพัก
ค่ะ
เราไม่ใช่แค่แบบห้องพักสวยอย่างเดียวนะคะ ดูอาหารเช้าซะก่อน ไม่ธรรมดา
ค่ะ ก็จะมีไข่กระทะค่ะแล้วก็มีเป็นขนมปังยัดไส้แบบเวียดนามค่ะ แล้วก็มีโจ๊กหมูค่ะ
อันนี้จะเป็นเมนูตอนเช้าที่ลูกค้าสามารถสั่งได้เลยเลือกได้เลยนะคะ
ใช่เลือกได้ใช่ค่ะ
มาทานที่นี่ โอเคค่ะ งั้นวันนี้พี่กับมุกไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ